สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน นี่ครับ พามาชมหน้างาน ขุดดินออกจากข้างกำแพงบ้านฝรั่งครับ มันพังครับ ตัวนี้สามชั่วโมงผ่านไปครับ นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ดูฝรั่งเกตัดตัดเหล็กออก โอ้ very good เอาออกไหม
Ah,
อันเนี้ยเอาไปนี่ อ๋อ
better.
ดันไปข้างใน
Sand top finished.
อืม เก็บบอกเดี๋ยวเอาดินถมเลยจะตอกเสาเข็มครับตรงนี้ครับ โอ้สุดยอดเลย
Das ist gut hier.
<laughs> ใช่เลยใบเลยใบตัดปูนโอ้แกจะตัดเอ่อเหล็กเส้นออกให้มันขาดแล้วให้ผมดึงออก ดึงให้มันขาดแล้วก็ดันไปข้างใน เอาไว้ถมไปเลยครับ อ๋อ ดูอ่ะ ดินมันดันจนคาน จนคานนี่เบะออกมาฝั่งนี้แหละ มาทั้งคานเลยโอ้โห เบี้ยวอย่างเยอะเลยดูอ่ะ
Yeah. Three, three metal down now, one to go.
เขามาตอกวันไหนพี่แสง เขามาตอกเสาเข็มวันไหนอืมมันมีกี่เส้นเนี่ยหนึ่งสองสามหกเส้นบ่ one two three four five six
Six.
six อ่ะ
Yeah.
เหล็กเส้นโอ้ใหญ่เหมือนกันด้วยนี่
Yeah, this one.
อืม
Cut, cut.
หนึ่ง
Then
สาม
push.
ฮะ เจียงนะ
เที่ยงคือเธอนี่ไง ถ้าขึ้นนางโมขึ้นนางโมแกก็เปลี่ยนเปลี่ยนวันไปเรื่อยน่ะ
อ๋อ
มันก็เลยลง ลงไม่ได้สักที ลงมันไม่ได้สักที แล้วคือถ้าไอ้ไอ้โยไม่คมโยซันย้ำมันบานเด็กค่ะ
อืม
Yeah, coming.
นี่นี่จะทำยังไงเนี่ย ตรงนี้จะตัดออกบ่
ใช่
ฮะ ฝั่งเนี่ย ที่เหลือเนี่ย
ตัดออกครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เหมือนแบบอันนั้นนะแล้วก็ซ่อมเอาเลย
อ๋อ เดี๋ยววันนี้ผมจะดึงตัวนี้ออกแล้วคือดันตัวนี้เข้าไปให้มันเกลี่ยให้มันเสร็จ แล้วรอให้เขามาตอก พอตอกเสร็จจะค่อยมาเก็บตัวนี้เนาะ แล้วฝั่งนู้นต้องโปะดินไหมพี่ ฝั่งนู้นอ่ะ
ถ้าดินเอาไปไปฝั่งนั้นได้
ไปโปะอ่ะ
โปะได้บางบางส้มเกี่ยวไอ้ค่ะคอมโปะเนื้อแต่เจ๊ได้แบบ
ได้อยู่เนาะ
เขาบอกว่าได้เขาผมเขาให้เขาอนุญาตอยู่
เดี๋ยวผมจะดึงไอ้ดินตรงนั้นไปโปะฝั่งนู้น โปะไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปอีก เนี่ย โปะโปะไว้เหมือนเหมือนทางเนี้ยเนี่ย
ได้ได้ โปะได้เลยกี่พี่ขออนุญาตเขาแล้ว
อ๋อ นี่ครับ ต้องโปะไว้ประมาณเนี้ย อันนี้มันที่ของใครนี่
ที่ของเมียฝรั่ง
เขาไม่ถมบ่
ขาย
ฮะ
รอขาย
นี่นะ เขารอขาย เขาขายเท่าไหร่นี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ได้ยินข่าวว่าขายแพงอยู่แต่ก็ไม่เคยได้ยินจากปากหรอกได้ยินจากปากคนอื่น
อ๋อ
เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อู้
เหมือนดินมันดันมันดันในคานออกเลยอ่ะ
ครับ ดินมันดันคานไปนี่หมดเลย ดันแล้วนี่ เบี้ยวเลยนี่ คานเบะออกนี่หมดเลย
ความคิดว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าแกยังไงแกก็ต้องแกให้ที่ถมที่ข้างๆแล้วไง
ฝรั่งบอกว่า เดี๋ยวแกจะตัดอันนี้ขาดใช่ไหม แล้วก็ดันมาไว้ข้างใน
ใช่ที่คุยกันไว้อย่างนั้นเลยเพราะว่ากลัวมีปัญหากลัวกลัวค่ะไอ้กลัวเจ้าของดินเขาจะมีปัญหาไง
ครับ
เคยแรกแกจะตัดตั้งแต่กลางวันแล้วพอดีพอดีพากันคุยว่าเออหรือว่าเราจะไว้แบบนี้เลยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แบบนี้กลัวกลัวเจ้าของดินข้างๆมามีปัญหาก็เลยแบบ
ไว้แบบนี้มันก็ตก มันก็ตอกเสาเข็มไม่ได้สิ
เพราะมันตอกข้างในไง
ตอกข้างใน
อืม ก็คือมันมันไม่ตรงหรอกมันต้องมีเบี่ยงเพราะว่าอันนี้มันอันนี้มันก็ มันก็เอียงอยู่แล้วน่ะ
อ๋อ
เหมือนเทเหมือนเทเทคานใหม่ก็เอาไอ้คานเก่ายึดเททีเดียวไปเลยอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็เอาดินถมตามทับไปอีกนี่นะ
Can you bring my digger?
This one or another one?
No, this one.
Huh?
This one.
พูดภาษาอะไรพี่
ภาษาอังกฤษ
ฮะ
ภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันรวม
วะ อังกฤษเยอรมัน
คำไหนนึกไม่ออกก็เยอรมันคำไหนนึกไม่ออกก็อังกฤษ
<laughs> นี่ขนาดเขาดึงตัวนี้ไว้ไหม โอ้
เห็นไหมเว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 เอียงไปแล้วอ่ะ
อืม
มันเอียงมันไล่ตั้งแต่นี่ไป
ดึงไม่อยู่หรอกตอนนี้
มันดินใหม่หมดเลยเนาะ
ขาดเลย
เหมือนมันกระชากไปเลยอ่ะ
น้ำน้ำมันซึมลงนี่ได้
ใช่
แล้วมันดัน <coughs>
งานหนักอยู่ทางงานซ่อมแบบนี้
ฮะ
งานหนักอยู่ ตอกเสาเข็มนี่คือจะธรรมดาเลย
ตอกเสา
มันทำบ้านเลยแหละ
ตอกเสาเข็มแล้วก็วางแผ่นสำเร็จเลย
ใช่
ตอกเสาเข็มนี่ต้องลงอย่างน้อยสองเมตรนะนี่
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ป่ะ
อย่างน้อยๆสามเมตร
นี่นะ
เขาบอกอยู่ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้ถ้าให้ดีห้าเมตร
อืม บ่
เหมือนทำเหมือนทำบ้านน่ะ
อ๋อ โอ้พี่ถ้าถ้าตอกมันไม่สะเทือนป่ะ
เทือน
ตึบตึบ
เทือนฉะนั้นขนาดตอกบ้านนี้ยังสะเทือนเลยอันนี้อยู่บ้านตอก ลึกห้าเมตรแล้วนี่
นี่นะ ไอ้นี่เขาเอารถตอกใหญ่มาตอกเลยป่ะพี่
ใช่
อ๋อ เขาวัดแล้วบอกกี่กี่เสา
ยี่สิบเก้าเสา
ยี่สิบเก้า
เอาไปให้ช่างกิจถาวรนะคำนวณ
อืม
พี่ช่างบอกพี่ต้องใช้ประมาณยี่สิบเก้าเสาอ่ะพี่
ยี่สิบเก้าเสา ที่ค่าตอกห้าพันนะ
ต่อวันอ่ะ
ฮะ
ต่อวันอ่ะ
ต่อวัน อ๋อคิดเป็นวัน อ๋อ
ของแกไม่แพงของคนอื่นเขาคิดวันละหมื่น
บ่ อ๋อ แล้วนี่เขาคิดประมาณกี่วันเนี่ย
ไม่ สองวันไม่เกินไม่
สองวัน
สองวันสามวันเนี่ย
ยี่ไปถึงสามวันหรอกนี่
ถ้าตอกจริงๆน่ะ
ครับ แต่
แกติดมือเอาเรียกพี่สี่หมื่นเหมา
แต่แต่ถ้าตอกนี่ อย่างที่พี่ว่าแหละต้องเป๊ะเลยนะนี่
ใช่ทำไมมันมันวางวางแผ่นพื้นไม่ได้
เนาะ ใช่ไม่งั้นวางแผ่นพื้นไม่เข้าหรอก
ลึก ลึกไปไม่ได้ระดับเท่ากันหมดก็มีปัญหา
อืม
เพราะว่ามันต้องวางแผ่นพื้นเรียงกันหมดเลยไง
ครับ ต้องเป๊ะเลยนะนี่ตอก
พูดง่ายต้องหาช่างฝีมือน่ะ
อืม แต่พูดถึง ถ้าเราขุด ขุดเป็นร่องลึกหน่อยแล้วก็เท ตอหม้อเลยอยู่ไหม
เออพี่บองขึ้นจ่อยบางเขาเรียกว่าอะไรน่ะ ขณะนี้เหมือนไอ้นี่ก็เทตอหม้อด้วยนะ
เทตอหม้ออะไรก็นี่มันเทบนพื้นดินเนาะ มันไม่ได้ลงล่างเนาะ
เขาเขาอีไกลๆแต่แต่เองแต่เอง
อืม มันต้องขุดลงไปประมาณ จากนี้ประมาณเมตรห้าสิบอ่ะ ครับแล้วก็ มัดเหล็กเลยอ่ะ มัดเหล็กใหญ่ๆหน่อยเนาะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เทเสาสำเร็จเลย เทเสาไป
อันนี้ว่าจะเทคานใหญ่หน่อย เทเทรอไออะไรนะเทไอ รอบเสาเลยอ่ะ เพราะเสาแกไม่ให้เจาะไงไม่ให้เจาะยึดให้เท
เสาไหนพี่
เสาเข็มอ่ะเหมือนเรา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 ทุบไอเขาเรียกอะไรตอกเสาเข็มเสร็จปุ๊บเราเทคาน
เออ เออ
เทคานล้อมเสาเลยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนให้คานมันใหญ่กว่าเสาอ่ะ
ครับ อีถ้าตกกันนั้นแหละตอกสามเม็ดแล้วต้องเทอยู่บ่
ว่าเขาไอ้นั่นเขาบอกว่าต้องเทเพราะว่าเหมือนแผ่นพื้นเหมือนดินมันบางทีมันมีความยืดหยุ่นยังไง มันก็จะคลาดเคลื่อนเวลาวางแผ่นพื้นปุ๊บมันก็มันทำให้แผ่นพื้นไม่ไม่ไม่เสมอไม่
อ๋อ
ไม่เท่ากัน
อ๋อ
ไปดูอยู่ไปดูไอ้ของติดทาวรอ่ะเขาบอกอันเนี้ย
ครับ
วางเสาไอ้เทคานอีกอ่ะอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เท
อ่า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว มันมันเหลื่อมล้ำกันอ่ะ
อ๋อ
ได้แบบพลีโมครั้งนึงทีดินมัน
ครับ
แต่ถ้าเทคานปุ๊บเสมอเลย ไอ้แผ่นพื้นมันอยู่ได้เป็นห้าสิบปีเนาะอันนี้มันสิบสามสิบปีก็ไปหมดแล้วอ่ะ
อืม หมายถึงตอกเสาเข็มเสร็จ เสร็จ แล้วก็ เทตอหม้ออีกบ่
เออเหมือนเหมือนเจ้าหม้อแหละเธอทำทำทำแต่แกไอ้คุยกับช่างเมื่อกี้เหมือนเทคานใหญ่อ่ะ
เออ ครับ
เหมือนให้มันยึดอีกอีกทีหนึ่งนี่น่ะ
เสาเข็มนี่ยาวเท่าไหร่นี่สั่งมา
สั่งมาประมาณหกอย่างน้อยหกเมตร
หกเมตร หก
เนี่ยให้จะให้ช่างที่จะเอาเนี่ยให้เขาคำนวณอีกรอบหนึ่งว่ามัน เอาชัวร์ๆกับ
หก หกเมตรตอกไปลึกสาม ก็เหลือสามเมตรใช่ไหม
ใช่
อืม
ต้องมาวัดความสูงของเนี่ยให้มันขนาดเท่ากันเนี่ย
โอ้ โหเก่งเนาะต่อกว่าจะได้ไหม
ฮะได้ไหม
ได้ กี่เส้น
แกอยู่ทำงานมีแต่อันนี้เด็กพวกช่างซ่อมพวกอย่างนี้แหละรถอย่างนี้แหละ
ไหน
นี่แหละ อะไรบ้าง
นี่เนาะแกเป็นช่างเหรอ
ช่างช่างยนต์ช่างพวกแมคโครรถทำถนนล้อใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะ
อ๋อที่อยู่ประเทศแกนะ
แกอยู่ทะเลอันนั้นเดพวกทะเลทรายน่ะ
อ๋อ
พวกที่รถทำขุดน้ำมันนะพวกรถใหญ่ๆแมคโครพวก
อืม
ขุดเจาะน้ำมันน่ะ
อืม
แกอยู่หน่วยซ่อมซ่อมบำรุง
ครับ แกซ่อมอันนี้เป็นไหมถามแกดูสิเนี่ย
เคยชอบนะ
ฮะ
ชอบ
นี่
อยากเล่นพวกอย่างนี้แหละแต่ว่าแบบบองแบบโอ้ไปจริงเลยนี่นี่จุยดูเลย
<laughs> เหนื่อย โอเคอะ
Maybe push it like.
ฮะ
เดี๋ยวแมคโครดึงดู
Maybe push it, maybe can break the rest. But I can make more, no problem.
ได้ไป
เยอะ ถ้าลงมือทะเบียลองดันมือทะเบียทะเบียพังเอาเลยก็
อ๋อ ลองดู
ถ้ามันมันบ้านคือน้ำมันทุบตอคืออะไร
บาท
I don't know how many metal is inside, yeah?
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
There's more or not.
เดี๋ยวลองดูก่อนครับ ดูว่าจะออกไหม อ๋อ แกกลัวกำแพงพังมาใส่รถ โอเค เดี๋ยวออกก่อน เออแกรอบคอบจริงๆเว้ย แน่นอนมากเลย กันไว้ครับเดี๋ยวเอารถไปจอดที่อื่นก่อน โอ้ เดี๋ยวกำแพงล้มมาใส่รถเกิด ขึ้นมานี่ใครจะรับผิดชอบ นู่นจอดไว้ร่มดีกว่านู่น จอดไว้นู่นครับอึ๊บอึ๊บว้า ว้า มาดูว่าจะออกไหม โอ้ ไม่ออกว่ะ ไม่ออกไม่ออก ขาดแล้วขาดแล้ว แจ๋วแจ๋ว เรียบร้อยเรียบร้อย ขาดแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมมาออกก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม